ตอนนี้เราอยู่กันที่นิวซีแลนด์
สวยอ่ะ
อากาศดีมาก
สนุกมากเลยอ่ะ อยากเล่นอีกรอบ
วันนี้เรามาไอสเกตกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่นิวซีแลนด์ วันนี้พี่แอลจะพาไปดูบรรยากาศ New Zealand Winter Camp ไปดูกันว่าน้องๆ จะได้ทำกิจกรรมสนุกๆ อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ได้ไปเรียนกันที่ Mount Hutt College โรงเรียนมัธยมคุณภาพ ตั้งอยู่ที่เมืองเมดเวน น้องๆ กับเพื่อน buddy จะเข้าเรียนในคลาสเดียวกัน เรียนแบบนิวซีแลนด์สไตล์ เรียนรู้พร้อมลงมือทำในทุกวิชาเรียน อย่างวิชา Fabric Design and Technology สวรรค์ของสายแฟร์ โรงเรียนก็จะมีอุปกรณ์ครบมาก หรือจะเป็นวิชาเทคโนโลยีที่ต้องโดนใจสาย DIY แน่นอน หรือจะเป็น Food and Nutrition คลาสเรียนทำอาหารที่น้องๆ จะได้ลงมือเตรียมวัตถุดิบ และลงมือทำเอง สนุก อร่อย คลาส Music ใครชอบสายดนตรี วิชานี้แหละ ใช่เลย คลาส Painting วิชาศิลปะสุดชิล สร้างสรรค์ความ art ผ่านไอเดียของน้องๆ แบบจัดเต็ม วิชาไหนก็น่าเรียนไปหมด แล้ว New Zealand Winter Camp ของเราได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะ ไปดูกันเลย มา Winter Camp ก็ต้องเริ่มกันที่ไอซ์สเก็ต
พร้อมไหม วันนี้เรามาไอสเก็ตกัน
ใครเป็นสายโปรก็โชว์ skill ไปเลย ส่วนมือใหม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเรามีเก้าอี้ตัวช่วย สนุกกันทั้งสนาม ไม่มีล้ม ไม่มีหยุดนะ แล้วไปต่อกับกิจกรรมสุดฮิตอย่าง jet boat
ไม่ได้กลัวแต่หนาว
บอกเลยว่า ซิ่งจนผมปลิว พร้อมวิวระดับตำนานที่ต้องกรี๊ด
สนุกมากเลยอ่ะ อยากเล่นอีกรอบ นี่ ไม่เห็น
แล้วก็มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอย สกี ที่ Mount Hutt หนึ่งในลานสกีที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ ที่นี่มีทั้งสกีและสโนว์บอร์ดให้เลือกเล่น ใครมือใหม่ไม่ต้องห่วง เพราะมีครูคอยดูแลและแนะนำแบบใกล้ชิด
ช่วยด้วยหยุดไม่ได้ดิฉันหยุดไม่ได้เหรอ
สนุกไปด้วยกัน ไม่ว่ามือโปรหรือมือใหม่ บอกเลยว่า happy เกินร้อย สนุกเกินล้านแน่นอน และยังมีพี่ group leader คอยดูแลตลอดด้วย แต่ Winter Camp นี้ไม่ได้มีแค่กิจกรรมสุดมันนะ น้องๆ ยังได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียน ทั้งกิจกรรมแน่นตาราง แต่สนุกทุกนาที อากาศหนาวๆ แบบนี้ก็ต้องเติมความหวานกันหน่อย พาไปทำไอศกรีม homemade ที่ Helado Gelato and Coffee Garden เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ลองทำไอศกรีมกันตั้งแต่ขั้นตอนแรก บอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งอร่อยฟินน้ำตาไหล
วันนี้เราไปไหนกันคะ
ไปที่ hot pool ค่ะ
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องไปเช็คอิน Castle Hill ที่เต็มไปด้วยหินปูนขนาดมหึมา บอกเลยว่ายกกล้องมาถ่ายมุมไหนก็สวย
สวยอ่ะ
เมื่อพูดถึงชาวเมารีจะพลาดวากาออนเอฟอนได้ไง แวะไปเช็คอินเมืองใหญ่ไครสต์เชิร์ชพายเรือแคนูฉบับเมารีแท้ๆ ก่อนลงเรือก็ต้องขยับแข้งขยับขาเบาๆกันหน่อย Stop สุดท้ายจะพาน้องๆไปกันที่ Ferrymead Heritage Park พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่จะพาเราย้อนเวลากลับไป100 ปีก่อน เดินชิลๆเรียนรู้วัฒนธรรมแบบจัดเต็ม บอกเลยว่าทริปนี้ครบเครื่องทั้งสนุกได้ความรู้และมิตรภาพ 3 สัปดาห์ที่นิวซีแลนด์ผ่านไปไวสุดๆ บอกเลยว่าน้องๆ ได้ประสบการณ์แบบจัดเต็ม ทั้งได้สัมผัสการเรียนมัธยมแบบนิวซีแลนด์แท้ๆ ฝึกภาษาเสริมความมั่นใจ เล่นสกีมันๆ แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆ อีกเพียบ ที่สำคัญอุ่นใจหายห่วง เพราะมีพี่ group leader ดูแลตลอดการเดินทาง New Zealand Winter Camp เปิดรับสมัครแล้ว น้องๆ หรือผู้ปกครองที่สนใจ ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย